ทีนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาติดตามคดีที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งนะครับเพราะว่าไปเกี่ยวข้องนะครับกับเด็กซึ่งมีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีหลายคนก็คือว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นคือใน ห้า คนเนี่ยมันมีเด็กอายุ สิบสาม ปี สิบสี่ ปีซึ่งร่วมขบวนการนะครับในการนะครับลงมือฆ่าป้ากบหรือว่าป้าบัวผันนะครับวันนี้ญาติของป้าบัวผันซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตหลังจากถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายในพื้นที่สภ.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเข้าร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ค่ะ
หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อขอความเป็นธรรมในคดีหลังจากพบหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกของตำรวจในพื้นที่ด้วยครับ ติดตามคดีนี้กันหน่อยนะครับจากกรณีนางสาวบัวผันตันสุอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหรือว่าป้ากบหญิงสติไม่ดีหลังจากถูกกลุ่มวัยรุ่น ห้า คนนะครับโดยในจำนวนนี้มีลูกของตำรวจสืบสวนสังกัดสภ.อรัญญประเทศซึ่งมีการฆ่าทิ้งสระน้ำข้างโรงเรียนในจังหวัดสระแก้วแต่ว่าต่อมาตำรวจกลับจับแพะก็คือนายปัญญาคงแสนคำอายุ ห้าสิบสี่ ปีหรือว่าลุงเปียกนะครับสามีของผู้ตายแล้วก็ส่งตัวเข้าเรือนจำภายหลังเรื่องแดงขึ้นมาจึงมีการทำหนังสือขอปล่อยตัวลุงเปียกออกมานั่นเองครับ ล่าสุดวันนี้นะครับที่สโมสรตำรวจนะครับที่ถนนวิภาวดีนายกนทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังวันนี้พานางปางมนสายกุลอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นพี่สาวของนางสาวบัวผันเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะช่วยติดตามคดีนี้นะครับหลังจากเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีเนื่องจากไม่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลจากทางตำรวจสภ.อรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วได้นั่นเองครับเนี่ยฮะวันนี้รองโจ๊กก็นั่งหัวโต๊ะนะครับแล้วก็มีคุณกันจอมพลัง
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือญาติของป้าบัวผันนี่นะฮะก็นั่งให้ข้อมูลแล้วก็พูดคุยหารือกับทางรองโจ๊กแล้วก็ทีมงานนั่นเองครับ
อืม
กันจอมพลังเนี่ยกล่าวนะครับว่าพี่สาวของนางสาวบัวผันวันนี้มาร้องขอความช่วยเหลือจากตนเพราะว่าเกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนโดยตนเชื่อมั่นนะครับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะสามารถทำคดีนี้ได้อีกทั้งคดีดังกล่าวนี้อาจจะมีตำรวจบังคับให้ลุงเปียกยอมรับผิดในคดีว่าตัวเองเนี่ยใช้เก้าอี้ฟาดภรรยาจนเสียชีวิตทั้งที่ความเป็นจริงนะครับลุงเปียกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยจะไปทราบพฤติการการก่อเหตุของคนร้ายจริงๆได้อย่างไร จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีใครสั่งให้พูดข้อมูลดังกล่าวและหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้วนะครับเจ้าตัวก็หายไปเลยญาติก็ติดตามตัวไม่ได้หาตัวไม่เจอหรือแม้แต่ทีมงานของตนก็ไม่สามารถติดต่อกับผู้กำกับการสภ.อรัญประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็อาจจะติดต่อยากสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่อยากให้ข้อมูลหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือทีมงานใดๆนะครับ
อืม
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวนะครับว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนที่ตนกำกับดูแลเพราะว่ารองโจ๊กเป็นผู้อำนวยการศูนย์สพดสตร
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนโดยตรงนะครับซึ่งญาติไม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตนทราบว่าเด็กทั้งห้าคนถูกจับกุมทั้งหมดแล้วซึ่งในจำนวนนั้นก็มีลูกของตำรวจอยู่ด้วยแต่ว่าประเด็นที่สังคมสงสัยก็คือเหตุใดลุงเปียกจึงยอมรับสารภาพในคดีดังนั้นตนเองนะครับก็คือรองโจ๊กเนี่ยจะลงพื้นที่สั่งการแล้วก็ไปติดตามหาตัวลุงเปียกในวันนี้และหากมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีครับไม่ปกป้องคนที่ทำผิดยอมรับว่าพฤติการการก่อเหตุของเด็กกลุ่มนี้เลวร้ายเป็นอย่างมากใช้คำนี้เลยทีเดียวนะครับเลวร้ายเป็นอย่างมากต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดซึ่งการแก้ไขกฎหมายเพื่อลดอายุของเด็กให้รับโทษรุนแรงมากขึ้นนั้นเป็นเรื่องระยะยาวก็น่าจะยาวแล้วก็นานพอสมควร
ค่ะ
ที่ยังคงต้องหารือกันร่วมกับหลายหน่วยงานหลังจากนี้ต่อไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับที่น่าจะท้าทายแล้วก็พิสูจน์ฝีมือของรองโจ๊กอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของสังคมอย่างมากเลยทีเดียวครับ
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าในโลกออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ถึงคดีนี้ค่อนข้างเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่ออกมาสงสัยนะคะ ว่าสามีของป้ากบเองทำไมถึงยอมรับนะคะ แล้วก็มีการปล่อยคลิปนี้ออกมาเป็นคลิปที่ทำให้เห็นความจริงเลยว่ามีเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาทำร้ายป้ากบจริงๆนั่นเองค่ะ
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับวัยรุ่นหรือว่าเด็กห้าคนนี่นะครับก็ต่ำสุดก็คืออายุ สิบสาม ปีแล้วก็มี สิบสี่
อืม
ปี สิบหก ปีนี่ก็มีนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในโลกออนไลน์ก็มีการเปิดเผยชื่อกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลักษณะเป็นการล่าแม่มดนะครับออกมาเปิดเผย
อ่า
Facebook นะฮะหรือว่าช่องทางการติดต่อของเด็กทั้งห้าคนนะครับซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยอย่างเช่นมีนะฮะเด็กชายแบงค์อายุ สิบสาม ปีนี่นะครับแล้วก็มีคนอื่นๆด้วยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับคือหลายๆรายเนี่ยอายุค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว มีกัตนะครับอายุ สิบสาม ปีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีโกะอายุ สิบสี่ ปีนะครับอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับอีกคนหนึ่งอายุ สิบหก ปีชื่อเล่นว่าบิ๊กนะครับแล้วก็คนที่ห้าอีกคนหนึ่งนะครับที่มีการเปิดเผยผ่านทางออนไลน์ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอายุ สิบสี่ ปีชื่อเล่นว่านะครับเชนนั่นเองเนี่ยฮะแต่ละคนก็
อืม
สิบสามถึงสิบหก ปีอย่างที่บอกวันนี้นักข่าวก็ไปสอบถามพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับเอ๊ะบอกว่านะฮะจะมีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับอัตราโทษของเด็กและเยาวชนที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปีหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ให้สัมภาษณ์นะครับในทำนองเดียวกันสอดคล้องกันกับรองโจ๊กนะครับบอกว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องของสภาและก็มีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเด็กหลายหน่วยงานตามอนุสัญญาเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กซึ่งประเทศไทยก็เข้าร่วมอยู่ในนั้นด้วยแต่แน่นอนนะครับว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานถ้าเกิดว่ามีการแก้ไขจริงๆนะครับเดี๋ยวคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปแต่สำหรับคดีนี้กฎหมายณวันนี้เป็นแบบนี้เดี๋ยวคงจะต้องรอทางทีมงานของรองโจ๊กในการที่จะติดตามคดีดังกล่าวนี้ต่อไปครับ
อืม
พี่สาวนะครับของป้าบัวผันนะครับนะมาขอให้ผมช่วยนะครับนะตอนนี้เนี่ยเกรงว่าคดีเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่ามันมีอะไรที่มันแป่งๆอยู่ที่สระแก้วเนี่ยหลายเรื่องนะครับผมก็เลยวันนี้นะครับมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับท่านพลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์ หักพาลท่านรองผบตรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนเป็นเด็กนะครับแล้วก็ในส่วนของ ความเชื่อมั่นผมเชื่อมั่นท่านสุรเชษฐ์ท่านสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับเพราะว่าท่านทำเคสกับผมมาเยอะแล้วท่านเนี่ยตรงไปตรงมานะครับผมเชื่อว่าถ้าเคสนี้เนี่ยมีตำรวจที่เกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยหรือให้ลุงเปียกเนี่ย นะทำพล็อตเรื่องให้ลุงเปียกเนี่ยรับหรือไม่เนี่ยเนี่ยผมเชื่อว่าความจริงก็จะปรากฏนะครับเพราะว่าตอนนี้มันน่าสงสัยนะครับหลังจากที่ลุงเปียกเนี่ยออกจากที่เรือนจำเนี่ยตอนนี้ ลุงหายไปเลย ไม่มีนักข่าวคนไหนที่จะติดต่อหรือติดติดตามลุงได้นะครับตอนนี้หายหมดเลยซึ่งก็ทำให้ตอนตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยเขารู้สึกเป็นห่วงและเขาก็ตั้งคำถามว่า ในตอนแรกเนี่ยที่ลุงรับสารภาพเนี่ยมีใคร บังคับหรือทำพล็อตเรื่องให้ลุงรับสารภาพหรือไม่เพราะอะไร เพราะเราลองย้อนกลับไปดีครับที่ลุงเปียกรับสารภาพบอกว่าเอาเก้าอี้ฟาดเนี่ย ลุงไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ แล้วแล้วอยู่ดีลุงรู้ได้ไงอ่ะว่าพฤติกรรมของไอ้ผู้ก่อเหตุจริงๆเนี่ย มันเอาเก้าอี้ฟาดหรือ มันมีตำรวจหรือมีใครที่มันรู้อยู่แล้ว ว่าเรื่องราวก่อเหตุเนี่ยมันเป็นไปเป็นมาอย่างไร แต่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าหรือว่ามีลูกตำรวจเกี่ยวข้องหรือเปล่าเลยหาแพะเข้ามาอันนี้ตั้งคำถามนะครับ นะ ก็ต้องมาหาความจริงให้ได้นะเพราะว่าอย่างป้าบัวผันเนี่ย เสียชีวิตอย่างทรมาน และพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุโหดเหี้ยม ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดออกมาถ้าสื่อมวลชนทุกท่านไม่ช่วย ป่านนี้ผมเชื่อว่าลุงเปี๊ยกยังอยู่ในคุกเลย ถูกไหมครับเก้าอี้เนี่ยก็เพิ่งไปเอากันขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับ นะผมว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลงๆแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมถามมีใครติดต่อท่านผู้กำกับสภ.อรัญได้บ้าง ผมติดต่อไม่ได้นะไม่มีใครติดต่อได้เลยสำหรับทีมผมนะถ้ามีใครติดต่อได้บอกที แล้วผมถามแบบนี้ ความสบายใจความกระจ่างเนี่ย ญาติพี่น้องเขาสบายใจไหมอยู่ดีๆลุงหายอยู่ดีๆผู้กำกับหายเมื่อวานให้ทีมงานติดต่อไปทางท่านผู้การ นะส่วนตัวผมโทรนะทางท่านผู้การเนี่ยโทรไปหนึ่งครั้งรับครั้งเดียวหลังจากนั้นคงเมมเบอร์ผมมั้งไม่รับสายผมอีกเลย แต่ทีมงานให้ทีมงานคนอื่นเนี่ยโทรหา ไปสอบถามบอกอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยลุงออกมาล่ะ ทำไมให้ลุงอยู่ในนั้นล่ะ ก็บอกว่าอ๋อยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ท่านผู้การยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ แล้วทำไงกันล่ะครับแบบนี้ นะ ฝากผู้ใหญ่ อีกท่านหนึ่งประสานเข้าไป บอกว่าอ้าวแล้วทำไมลุงไม่ออกมาบอกอ๋อลุงป่วยลุงไม่อยากไปเจอใครลุงอยากพักอยู่ในโรงพักโรงพักก็เลยให้บริการดูแล ดูแลลุงแหมผมว่านี่เป็นมาตรฐานบรรทัดฐานใหม่นะอยู่ดีๆนี่ก็ดูแล อย่างดี แม่ผมอยากให้ดูแลประชาชนทุกคนแบบนี้นะครับ นะก็ วันนี้นะครับก็ต้องมารบกวนท่านครับนะท่านสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับให้ช่วยหาความจริงแล้วก็คลี่คลายเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้สังคมสงสัย นะสงสัยในหลายประเด็นแล้วก็ส่วนตัวผมเอาตรงๆนะความรู้สึกผมผมทำงานมาเยอะผมรู้สึกว่าผมไม่เชื่อมั่น ที่นู่น นะเพราะดูมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างนะครับนะวันนี้ก็เลยมาขอให้ท่านช่วยน่าตั้งข้อสงสัยครับอันนี้มันน่าตั้งข้อสงสัยเลยเพราะว่าเอาลุงไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วอยู่ดีลุงรู้ได้ไงว่าลุงต้องมาตอบว่าเอาเก้าอี้ฟาด หรือลุงเอออไปเองหรือวันนั้นลุงสติสัมปชัญญะไม่ครบเมาหรือเปล่าเราไม่รู้ไงต้องหาความจริงไงแต่ถามว่ามันประหลาดไหมล่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ลุงอยู่ไหนเนี่ยมันประหลาดไหมผู้กำกับหายไปไหนประหลาดไหม
แล้วคนที่เราสงสัยเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบอยู่ในราชการหรือว่าเป็นเป็นเป็นผู้รู้ยังไงคะพี่การสงสัยใครยังไง
นั่นไง มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอะนะนะผมก็เชื่อว่าถ้าสมมุติมันมีคนรู้ก่อนว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น นะ แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอคนที่มันก่อเหตุมันเป็นคนใกล้ตัวเราอะหรือมันเป็นคนในครอบครัวเราหรือเปล่า ก็เลยอาจจะเฮ้ยต้องหาคนมาแทนหรือไม่ นี่อันนี้อันเนี้ยต้องต้องหาความจริงกันในเรื่องนี้เพราะมันน่าสงสัยจริงๆถูกไหมครับผมบอกไงถ้าสื่อไม่ได้กล้องเนี่ยตอนนี้ลุงเปียกอยู่ไหนผมว่าลุงเปียกอยู่ในคุก
แสดงว่าตั้งแต่ลุงเปียกออกมาเนี่ยญาติของลุงเปียกเองก็ยังติดต่อลุงเปียกไม่ได้เลยไปรอที่หน้าเรือนจำไหมคะไปโรงพักหรือเปล่า
ตอนตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสื่อทุกคนเนี่ยไปตามหาทั้งโรงพักทั้งหน้าเรือนจำนะหาไม่เจอนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ข่าวมานะแต่ต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ลุงเนี่ยอยู่ในเซฟเฮาส์ที่หนึ่งนะก็อยู่ในโรงแรมมาแหละซึ่งตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปส่งที่ญาติไปส่งญาติที่สุรินทร์ นะแต่ลุงไม่ได้ไปอยู่ในที่สุรินทร์เนี่ยตอนนี้นะครับนะเหมือนอยู่ในเซฟเฮาส์ที่หนึ่งในสระแก้วนะแล้วก็อาจได้ข่าวว่าอยู่กับญาติท่านหนึ่งแต่ต้อง recheck ว่าอยู่กับญาติหรือไม่นะครับ
อืมมีคนควบคุมดูแลมีคนคอยอารักขาไหมคะไอ้ safe house ที่ว่านี้
อ่าอันนี้ผมยังไม่เจอในตรงนั้นนะครับยังไม่ยังไม่ ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่ถามว่าตอนนี้ลุงไปอยู่ตรงนั้นทำไมดีกว่าใครเอาลุงไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าและเหตุผลอะไรที่ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะเพราะอะไร
เขากลัวลุงจะพูดอะไรหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิผมถามว่าปกติเนี่ยออกมาก็ ถ้าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ออกมาก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติอ่ะแต่ผมถามว่าตอนนี้ลุงเป็นผู้ต้องหาเลย ทำไมยังต้องมีใครไปดูแลไปคุมตัวเขาอยู่หรือเปล่านะมันเกิดอะไรขึ้น
เอออย่างนี้อย่างนี้คือในในเรื่องนี้ผมเพิ่งทราบเมื่อวานนะครับนะก็ทราบกับคุณกันนะครับนะเอ่อก็เนื่องจากเป็นเรื่องเด็กนะครับนะก็มันก็จะเกี่ยวข้องกับในหน้างานผมชอบอยู่นะครับนะก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องนี้ก็เกิดจากความไม่มั่นใจนะของประชาชนนะครับนะของญาตินะของญาติของทั้งญาติผู้เสียชีวิตทั้งญาติของลุงเองนะครับนะที่ไม่มั่นใจในการทำงานนะครับของเจ้าที่นะว่างั้นเถอะนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยนะ คุณกันเนี่ยจึงติดต่อมาหาผมเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานผมก็สอบถามในเบื้องต้นแล้วนะครับนะก็ทราบว่าได้มีการจับกุมตัวเด็กทั้งหมดห้าคนแล้วนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะแต่ว่าประเด็นที่สังคมกำลังสงสัยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมลุงถึงรับสารภาพและการรับสารภาพเนี่ยทำไมถึงเป็นการ รับที่มันตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดนะในเรื่องของการกระทำต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ผมก็ต้องไขความจริงให้ได้นะฮะว่าใครผิดนะครับมีการ มีการจัดฉากหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะลงไปเองนะครับนะเมื่อช่วงเช้าก็สั่งสั่งชุดสืบสวนให้ลงไปแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปเองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะถ้าตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีตำรวจนะครับนะแต่ถ้าตำรวจไม่เกี่ยวข้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะก็ทำง่ายๆนะครับส่วนเรื่องที่มีการถามว่าเอ๊ะ พฤติการของเด็กก็ต้องยอมรับว่าเด็กอายุขนาดนี้พฤติการเนี่ย มันเลวมากนะครับนะเออนะต้องเรียกว่าพฤติการมันมันเลวร้ายมากนะครับนะเป็นการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะเออนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้ผมเองรับไม่ได้หรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนพ่อจะเกี่ยวข้องไหมพ่อเป็นตำรวจเกี่ยวข้องไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปดูเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคุยกับผู้จัดการภาคเขานะผู้การจังหวัดนะแล้วลงไปดูแล้วเอาชุดสืบสวนส่วนกลางลงไปทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏไม่มีอะไรมากนอกจากการทำความจริงให้ปรากฏนะส่วนเรื่องอายุเด็กนะครับที่เมื่อวานมีข่าวหลายส่วนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอายุเด็กนะครับให้ลดต่ำลงมาอะไรต่างๆนะครับนะส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมายก็ต้องไปประชุมหลายฝ่ายนะครับก็อย่าลืมว่าอันนี้เป็นเพียงเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้ เรื่องการแก้ไขอายุต่างเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องระยะยาวนะแต่เรื่องระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คือคดีนี้นะต้องทำให้ เด็ดขาดทำให้ความจริงปรากฏนะทำอย่างตรงไปตรงมาทำด้วยความเป็นธรรมนะครับ คืออย่างนี้ผมเพิ่งทราบเมื่อคืนยังไม่ได้ดูรายละเอียดในสำนวนนะครับยังไม่ได้คุยกับใครเลยขณะนี้แต่ว่าถ้าดูถ้าฟังจากข้อมูลนะจากทางคุณกันเนี่ยนะครับก็เกิดจากความไม่ไว้วางใจไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นนะครับในการทำงานว่า ทำไม ครั้งแรกเนี่ยทำไมถึงไปดำเนินคดีกับลุงนะครับแล้วทำไมกล้องวงจรปิด ถึงสื่อถึงไปเจอเองอะไรต่างๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวส่วนนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายผมลงไปแล้วก็จะทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะเดี๋ยวต้องขอเวลาหน่อยนะครับเพราะผมเพิ่งทราบเมื่อวานนี้นะ
ส่วน ส่วนลุงเปี๊ยกอะครับ เราพยายามที่จะหาหน่วยงานส่วนกลางที่ไม่ใช่ตำรวจเข้าดูแลด้วยไหมครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนอ่าส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำให้ครบทั้งระบบนะครับนะส่วนลุงเปี๊ยกเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องคุยกับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเพื่อจะให้สั่งไปยังพัฒนาสังคมจังหวัดนะเพื่อจะดูแลลุงเปี๊ยกต่อนะครับนะแต่ไม่ได้หมายว่าจะให้ลุงเปี๊ยกไปอยู่ในเซฟเฮาส์ไปอยู่ที่โรงพักต่างๆไม่ใช่นะครับนะอ่าเพราะก็มีสถานที่ที่ต้องต้องอยู่อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวลงไปแล้วจะเห็นภาพนะครับนะเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวก็ลงไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ดูแล้วเป็นขบวนการ
ก็สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะที่จะเรียกศรัทธามาสู่ตำรวจนะครับนะเพราะวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณกันไม่เชื่อมั่นเนี่ยข้างหลังคุณกันก็เป็นญาติพี่น้องเขาทั้งหมดเขาไม่เชื่อมั่นนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตำรวจวันนี้ทุกที่อย่าว่าแต่สระแก้วนะผู้กำกับโรงพักทุกที่เนี่ยต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับแล้วก็ทำคดีอย่างตรงไปตรงมานะผิดคือผิดถูกคือถูกนะ ทำไม่ยากหรอกครับนะถ้าทำถ้าทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิใครแต่ว่าต้องลงไปดูความจริงก่อนนะถ้าตำรวจผิดก็ต้องดำเนินคดีนะถ้าตำรวจเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีนะทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วเดี๋ยวสังคมจะเห็นเองนะครับ
จะปกป้องกันเองไหมคะ
คือวันนี้ก็ต้องเรียกว่าเอ่อ คือผมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านผบ.ตร.ผมเองนะครับนะเอ่อเราจะไม่ปกป้องเอ่อตำรวจที่กระทำผิดนะครับนะคือตำรวจที่ทำผิดก็ต้องลงโทษเหมือนประชาชนธรรมดานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องสองเท่าด้วยซ้ำเพราะเรามีวินัยอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนื้อไหนร้ายต้องตัดทิ้งออกไปนะครับนะก็ต้องทำแบบนี้เพราะวันนี้ จะไปปิดบังอะไรไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับมีทั้งโซเชียลมีเดียมีทั้งคุณกันมีทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับมันปิดบังอะไรไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับนะเห็นไหมครับกล้องวงจรปิดมันยังมีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ตำรวจทุกคนก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะเหมือนกันนะครับ คือเราจะไม่ปกป้องตำรวจที่ทำผิดนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะ
ขออนุญาตถามอีก ยังไงความกังวลใจของเราทำไมเราถึงกลัว
ความกังวล ก็กลัวว่ายังไงล่ะก็เขาไม่เคยมาดูแลเลยในการงานอะไรที่เราทำงานศพอะไรเขาก็ไม่เคยมาแล้วความกังวลก็ว่า
อืม
กลัวไม่ได้ความยุติธรรม
อืม หมายถึงว่าตั้งแต่ลุงเปียกไปรับสารภาพเราเราเห็นความผิดปกติยังไงบ้างอะคุณป้าคะ
ก็ไม่ รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้ทำเขาไปรับทำไม
อืม มีใครบอกให้เขาไปพูดไหมคุณป้าคิดไหม
ก็ป้าก็สงสัยตรงนี้ว่าเขาไปรับทำไมเขาไม่ได้ทำ แล้วทำไมเขาไม่บอกกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำ เออแล้วเขาไปทำทำไมเขาไปทำเพื่ออะไรหรือมีใครสั่งให้เขาทำ
อืม อืม แล้วตั้งแต่คุณลุงเปียกเขาได้รับปล่อยตัวได้เจอกันหรือยัง
ไม่เจอค่ะ
ได้ติดต่อหรือพูดคุย
ไม่ไม่ค่ะ
ไปรอหน้าเรือนจำไหม
ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไม่มีคนประสานให้ไปรอหน้าเรือนจำ
ไม่ไม่
อืมตอนนี้เราคิดว่าเขาอยู่กับใคร
ไม่รู้ค่ะ
แล้วศพของป้าบัวผันนี้จะเผาวันนี้ไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่าจะเลื่อนไปไม่เป็นไร
ก็ยังไม่ได้เผาค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ มีอะไรดีขึ้นเลยไม่มีอะไรเลย
อืม
ได้คุยกับรองผบแล้วเป็นยังไงบ้างครับสบาย
ก็รู้สึกสบายใจค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอขอบคุณนักข่าวทุกท่านนะคะที่ช่วย ครอบครัวของป้า ป้ามีกำลังใจจากนักข่าวและก็สื่อมวลชน ที่ไปช่วยเหลือในงานครั้งนี้ค่ะ